สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋า kittyjaja ค่ะวันนี้นะคะจ๊ะจ๋ามีผลิตภัณฑ์มารีวิวนะคะก็คือไดร์เป่าผม Lesasha นะคะอันนี้รุ่น Airmax 5000 นะคะ Hurricane ก็คือว่าหัวไดร์เป่าผมเนี่ยเขาจะเป็นทัวมาลีนนะคะตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับทำผมต่างๆของ Lesasha ค่ะเขาก็จะใช้ตัวเคลือบด้วยทัวมาลีนนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ผมแห้งเสียนะคะซึ่งดีมากๆแล้วก็ตัวนี้นะคะคือเขาเปิดตัวพร้อมกับพรีเซนเตอร์ใหม่เลยนะคะก็คืออเล็กซ์นะคะอเล็กซ์ธีรเดชนั่นเองซึ่งจ๊ะจ๋าได้ไปงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์มาเหมือนกันอเล็กซ์หล่อมากและใหม่ดาวิกาก็สวยมากเช่นกันค่ะแล้วเขาก็ให้เครื่องนี้กลับบ้านมาก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะคะเขามาพร้อมกับหัวเป็นอย่างนี้นะคะหัวไดร์เป่าผมอันนี้คือประกอบเข้านะคะแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นแบบนี้ เหมือนจะเคยเห็นตามร้านทำผมเขาใช้แบบนี้ค่ะน่าจะใช้กับ ผมที่ เป็นผมดัดผมบลอนด์อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้รุ่นนี้เนี่ยราคา 3,490 บาทนะคะ ขนาดก็ใหญ่ใช้ได้เลยแล้วก็สามารถ ปรับระดับความแรงนะคะแล้วก็ปรับความร้อนได้ถึง5ระดับค่ะนี่นะคะอันนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วเวลาจะใช้นี่ค่ะปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะสวิตช์อยู่ด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับได้ถ้ามันจะมีปุ่มกลมๆเล็กๆตรงนี้ค่ะถ้าเกิดเลื่อนขึ้นแบบขยับดึกๆอย่างนี้มันก็คือเพิ่มพัดลมเพิ่มความแรงของไดร์เป่าผมนะคะขึ้นลงหรือจะเอาลงมาข้างล่างก็คือลดให้มันเบาลงนะคะส่วนอุณหภูมิเนี่ยก็แค่โยกซ้ายโยกขวาค่ะโยกไปทางซ้ายก็คือว่าเอาร้อนนิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะถ้าต้องการความร้อนที่เพิ่มขึ้นนะคะก็โยกมาทางขวาแล้วปุ่มตรงกลางนะคะเอาไว้เปลี่ยนเป็นแบบลมเย็นค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบความร้อนนะคะอันนี้ก็ดีมากเหมือนกันจ๊ะจ๋าก็ชอบเพราะว่าบางทีนั่งเป่ากับพัดลมบางทีเราก็เมื่อยคอปะ <laughs> แบบพัดลมเป่าอย่างเงี้ยชั่วโมง2ชั่วโมงก็ยังไม่แห้งเลยใช่ไหมอันนี้ก็ลมแรงดีแล้วก็ เวลาใช้นะคะมันจะขึ้นหน้าจอตรงนี้ค่ะเป็นสีสีเดี๋ยวต้องบอกก่อนตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวพอถ้าเปิดสวิตช์แล้วเนี่ยมันจะเสียงดังบางทีอาจจะไม่ได้ยินอะไรเงี้ยค่ะ นี่นะคะแล้วก็กดเปิดสวิตช์
นี่ค่ะพอกดสวิตช์นะคะไฟก็จะขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่อุณหภูมิ 90 นะคะ และจ๊ะจ๋าก็เลื่อนไปทางขวานะคะจะเห็นได้ว่ามีปรับไปได้ถึง 110 เลยค่ะ เวลาลดลงก็เช่นกันนะคะลดไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าความร้อนปรับได้ถึง 5 ระดับความร้อนลดเหลือ 70 ค่ะพอกดปุ่มตรงกลางเล็กๆอะค่ะก็จะกลายเป็นระบบแบบลมเย็นนะคะ พอเราเลื่อนลงมาเห็นไหมคะทางซ้ายมือก็คือความแรงของพัดลมนะคะก็จะลดลงถ้าเลื่อนขึ้นก็คือความแรงจะแรงขึ้นนะคะ
ก็นะคะใช้งานได้ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะสำหรับคนที่แบบจะทำผมตั้งแบบเสยขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะแบบเซ็ตผมผู้ชายอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะเพราะว่ากำลังแรงมาก ไฟฟ้านี่แรงถึง 2,000 วัตต์เนาะ แรงมากๆนะคะแล้วก็ ชอบอะรู้สึกว่ามันแบบใช้แล้วผมไม่เสีย มากเท่าที่ควรนะคะแล้วก็ผมจะไม่แห้งพันกันอย่างที่แบบถ้าเคยใช้ ไดร์เป่าผมแบบธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะเคยใช้มาก่อนแล้วรู้สึกว่าแบบพอไดร์ไปสักพักหนึ่งมันร้อนมากแบบร้อนจนมืออะค่ะไม่สามารถโดนผมได้เลยเพราะว่าจริงๆผมจ๊ะจ๋าตอนนี้ก็ค่อนข้างแห้งนะแล้วก็ยิ่งโดนความร้อนเข้าไปอีกมันจะแห้งมากพอไปโดนมือแล้วแบบโอ๊ยตกใจมันร้อนจริงๆค่ะแต่อันนี้ก็ โอเคนะไม่ทำให้ผมพันกันมากค่ะก็โอเคใช้ดียังไงก็ลองไปเล่นดูค่ะชอบไม่ชอบยังไงก็มาแชร์ด้วยนะคะแบบว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆใช้แล้วถูกใจหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบตรงไหนหรือว่ามีใครใช้แล้วแบบมีวิธีการแบบเด็ดๆในการทำทรงผมอะไรใหม่ๆต่างๆก็มาแชร์ให้ฟังกันบ้างนะคะยังไงวันนี้ก็รีวิวเพียงแค่นี้ค่ะตัวยุ่ง ตัวยุ่งบ๊ายบายพี่บ๊ายบายละบ๊ายบาย แต่ซี่ก็ชอบไดร์เป่าผมใช่ไหมแม่อาบน้ำเสร็จก็ใช้ไดร์อันนี้แหละดูชอบ